ครับ สวัสดีครับ ผมน้าแอดอุดรจากช่องเดินตามฝันนะครับ ฝากเพลงไว้ด้วยของน้าแอดอุดรนะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะ ใครเอาไปร้องร้องได้เลย เพลงเดินตามฝันนะครับ นี่ครับ เรามาเก็บ นี่เขาเรียกถั่วพลูนะครับ เราจะไปยำ นี่เป็นสวนเพื่อนนะ สวนเพื่อนโชค นี่ครับ นี่ของสวนเพื่อนโชค โอ้ย มีมดด้วย เหี้ยมด โอ้ย ขอโทษนะ พูดหยาบไปหน่อย นี่นะครับ เราไปยำถั่วพู นี่อีกลูกหนึ่งครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ ตอนนี้ช่วงหน้าหนาวรักษาสุขภาพด้วยเด้อ สาวๆ ลาว ตาฮัก ตาฮัก อ้อเปาะไอ้แปะ ฝากเพลงเดินตามฝันเด้อ ฟังแด่ คิดถึงเพื่อนบ้านนะฮะ ทุกคนนะฮะ บ๊ายบาย